เพราะแบบนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณปอนและคุณภูวินอีกรอบได้ไหมคะ โอเคค่ะ นะคะวันนี้ดิฉันนะคะ <laughs> ปันปันนะคะก็จะเป็นตัวแทนของแฟนๆนะคะ ได้พูดคุยแล้วก็ทักทายสัมภาษณ์คุณปอนแล้วก็คุณภูวินด้วยนะคะ เดี๋ยวให้คุณปอนแล้วก็คุณภูวินได้กล่าวทักทายแฟนๆให้หายคิดถึงก่อนนะคะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับทุกคนคิดถึงกันไหมฮะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
อ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไหนๆมันเป็นครั้งแรกจาก VR เนอะที่เราได้เจอกัน
ใช่ครับ
น่าจะมีคนที่มาใหม่กันเยอะอยู่ ไหนใครเจอพวกเราเป็นครั้งแรกขอเสียงหน่อยได้ไหม
โอ้โห
โอ้เยอะเยอะ เยอะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียกว่าไงดีด้อมแล้วกัน
ครอบครัวของพวกเราแล้วกันนะ
ครอบครัวของพวกเราเนาะ
ใช่ครับใช่
กับต้อมปอนคุณแล้วกันเนาะ ยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
Welcome ครับ
<laughs> นะคะก็ทักทายแฟนๆไปพอแบบหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พูดคุยเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้ได้แฟนๆได้รู้จักกับคุณปอนแล้วก็คุณภูวินมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะคำถามแรกนะคะ ช่วงเวลาว่างค่ะ ทั้งสองท่านมีกิจกรรมอะไรพิเศษกันบ้างคะ
ครับผมถ้าเกิดเป็นของผมใช่ไหมครับกิจกรรมยามว่างเนี่ยคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมชอบเต้นใช่ครับผมก็ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างแบบเวลาว่างก็ออกไปเต้นอะไรออกกำลังกายสักหน่อยอะไรฟิตเนสบ้างอะไรบ้างครับผมใช่
อืม ค่ะ แล้วคุณภูวิน
ของผมช่วงเวลาว่างก็จริง ๆ แล้วคือผมเป็นคนชอบทำงาน แล้วก็ผมเป็นคนชอบลุย คือผมจะชอบทำ activity ที่มันลุยครับผมเช่นออกกำลังกายไปเล่นกีฬาหรือไม่ก็เล่นดนตรีครับผมก็เลยมันจะเป็น activity ที่แบบหลาย ๆ ครั้งจะร้อนและเหงื่อออกโดยเฉพาะช่วงออกกอง
ใช่ครับใช่
มีแบบเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับรังแคแล้วก็มีวิธีจัดการอย่างไรบ้างช่วยแชร์ให้แฟนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ยังไงครับคุณภูวินปกติแล้วเวลาที่คุณแบบว่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องรังแคคุณจะทำยังไง
คือจริง ๆ แล้วเรื่องรังแคเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆมันไม่เป็นเรื่องน่าอาย
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
เลย
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถทำได้และหนึ่งในนั้นคือการเลือกใช้แชมพูที่
ใช่ครับ ครับ
ว้
ถูกต้อง
ผมใช
าว
่
ค่ะ ซึ่งแชมพูนะคะที่คุณปอนแล้วก็คุณภูวินเลือกใช้นะคะ อย่างแรกเลยคือจะต้องมีประสิทธิภาพในการขจัดรังแคด้วยที่สำคัญเลยคือมอบความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะด้วยนะคะ
ครับผม
อยากจะสอบถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าแบบเวลาเราเป็นรังแคแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราบ้างไหมคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วส่งผลกระทบค่อนข้างมากเลยครับอย่างผมเนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งออกไปเต้นเนาะแล้วคือด้วยความที่แบบว่าเราใส่หมวกไงมันก็อาจจะแบบว่าเวลาเหงื่อออกทำให้หนังศีรษะแห้งแล้วเกิดรังแคเวลามันเกิดรังแคก็จะเกิดความคันตามมาครับผมใช่
ค่ะ นี่เลยนะคะแล้วคุณภูวินล่ะคะ
ครับ
ครับผมก็เช่นกันเหมือนกันครับ เวลา คนที่เป็นรังแคมันก็จะมีอาการคันหนังศีรษะ แล้วก็จะมีอาการของการที่ไม่แน่ใจ
ค่ะ
ระคายเคืองใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรแต่มันจะมีแบบ
เป็นแผ่น
เป็นแผ่นๆใช่ใช่
แผ่นๆใช่ครับใช่ใช่ใช่
ๆค่ะเคยเป็นเหมือนกันค่ะนี่เลยนะคะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเลือกใช้แชมพูพร้อมครีมนว ด 2 in 1 จากอะไรนะคะ
จากอะไรฮะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวมาถามกันต่อเลยนะคะเอาจริงๆก็คือได้ฟังอะไรนะอยากจะไปเหมาเลยเพราะว่าวันนี้แฟนๆเหมา Head and Shoulder 2 in 1 กันแบบเกลี้ยงเชลเลย
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหน ใช่ค่ะไหนขอเสียงคนที่เหมา
จริงเหรอ
Head and Shoulder 2 in 1 หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ คือแบบเหมากันแบบบางคนนี่คือแบบเป็นรถเข็นเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ไหนๆก็ฟื้นฟูหนังศีรษะสุขภาพดีกันแล้วนะคะ ถ้าให้ลองเปลี่ยนทรงผม ของอีกฝ่าย
ครับ
ต่างฝ่ายต่างเปลี่ยนกัน อยากให้อีกฝ่ายเปลี่ยนทรงผมแบบไหนคะ
อ๋อครับ อ่าผมคุณตอนเนี้ยผมคุณอะยาวกว่าผมอะนะรู้ป่ะ เออ ซึ่งบอกว่าปกติเนี่ยผมจะไว้ผมยาวมาตลอด แต่ทุกวันนี้ก็คือผมสั้นกว่าคุณแล้ว ยังไงครับคุณอยากให้ผมเปลี่ยนทรงอะไร
เอ้า
มีอีกไหม
ผมได้ตามที่ผมปรารถนาแล้วผมโอเคแล้ว
โอเค อ่า
ผมโอเคแล้วคือตอนหน้านี้เขาผมยาวผมยาวมาก
ยาวมาก
แล้ว
ค่ะ
ใช่ฮะ
ผมเคยคุยกับเขาว่าแบบเอออยากเห็นเขาผมสั้นเขาก็ทำให้ด้วยก็เลยแบบ
ถ้างั้นคุณลองไว้ผมยาวแบบผมก่อนหน้านี้ไหมจริงๆตอนนี้ก็ใกล้เคียงได้อีกนิดนึง
ฮะ ผมติดซีรีส์เรื่องหนึ่งมาสิ
ทีเรื่อง
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวจะไว้ให้
โอ้ มีใครอยากเห็นภูวินไว้ผมยาวไหมฮะ
เอางี้เอางี้มีขอทีมผมสั้นกับทีมผมยาวขอเสียงทีมผมสั้นดีกว่า อ่ะขอเสียงทีมผมยาวมัดใจหน่อยดีกว่า
อยู่ทีมผมยาวมัดใจนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าคุณภูวินล่ะคะ อยากจะให้คุณปอนเปลี่ยนทรงผมหรือว่าเปลี่ยนสีผมแบบไหนดีคะ
โหจริงๆแล้วอ่ะผมชอบทรงนี้มากแต่สิ่งที่อยากเห็นจริงๆอ่ะคืออยากเห็นเขาย้อมสีเป็นสีแบบ
ครับยังไงฮะ สีอะไรฮะ
สีทองสีขาว
สีสว่างเลยนะคะ
เป็นสีสว่างเพราะว่าเห็นเขาชอบพูดถึงแบบเนี่ยโกโจซาโตรุเป็นแบบไอดอลของเขาก็เลยอยากเห็นเขาแบบเป็นผมสีขาวซะบ้าง
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ เอาจริงๆแล้วผมอยาก
ผมว่าเท่นะ
เท่อะเท่อะจริงๆแล้วอยากลองครับแต่ว่าพอดีว่าเดี๋ยวจะ Leap Day จะเปิดแล้วผมก็เลยอาจจะต้องแบบว่าไว้ผมดำไปก่อนอ่า
เอางี้เอางี้ขอเสียงคน support ปอนผมสีขาวผมสีขาวหน่อย
โอ้
ว่าเสียง support เยอะขนาดนี้คุณต้องทำแล้วไหม
โห เดี๋ยวไว้สีขาวมันจะหล่อเกินดีเดี๋ยว ไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> แน่ อันแน่
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยในเรื่องของการแสดงกันหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ กับซีรีส์ VR คือเรารักกันค่ะ ขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้แฟนๆติดตามกันถึง EP ไหนแล้วนะคะ ค่ะ อยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะ คิดว่า สิ่งไหนได้แชร์ว่าสิ่งไหนที่ยากที่สุดแล้วก็ท้าทายที่สุดสำหรับซีรีส์นี้คะ
ผมว่าส่วนตัวนะคือมันจะมีสิ่งที่ยากสองอย่าง อย่างหนึ่งผมเคยพูดแล้วคือจำนวนคนในซีนแต่ผมว่าอีกอันหนึ่งที่เราไม่เคยพูดกันเนี่ย
ครับผม
คือความร้อน
ร้อนใช่
ประเทศไทยร้อนมาก
ครับผม
ใช่ค่ะประเทศไทยร้อนมาก
ใช่แล้วเราถ่ายกันตอนช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ย
ช่วงสงกรานต์ใช่
ช่วงเดือนที่ร้อนที่สุดของปีแห่งประเทศไทยก็คือแบบโอ้ทรมานมากแล้วผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ ทรมานมาก
มันจะมีซีนที่เป็นหลายๆซีนที่พีมเขาอยู่ในมหาลัยใช่ไหมมันจะเป็นห้องที่แบบวาดภาพเนาะนึกภาพออกใช่ไหม
นึกภาพออกค่ะ
ห้องที่วาดภาพอะ ห้องนั้นน่ะอยู่ในมหาลัยอยู่บนชั้นบนสุดเกือบจะดาดฟ้าแสงส่องเปรี้ยงแล้วตรงนั้นไม่มีแอร์แล้วผมต้องอยู่ตรงนั้น
อืม โอ้โห
อ๋อ
ประมาณเกือบ20 คิวผมบอกเลยว่าทรมานมากๆเลย
ก็คือห้องที่แตะจมูกใช่ไหมห้องนั้นนะ
ใช่ใช่
ใช่ ร้อนจริงครับผมใช่ตอนนั้นจำได้แล้วไปถ่ายขนาดเข้าแบบไม่ค่อยเยอะนะ
อ่ะฮะ
ก็ยังรู้สึกได้เลยว่าค่อนข้างร้อนมาก
อ่า
อืม
อ่าใช่
คุณร้อนเพราะอากาศหรือคุณร้อนเพราะเขินผมเปล่าที่
โอ้ เดี๋ยวนี้มันชงเราก็ อ๋อครับผมก็ทั้งหมดแหละครับผมโดยรวมนะ
อืมโดยรวมโดยรวมเออแปลว่ามีการเขินมีความเขินนิดนึงเหรอ
ใช่สองอย่าง โดยรวมโดยรวมเออ เอาก็เขินทุกซีนปกติ เอาแล้ว
ตอนนี้คุณปอนร้อนแล้วใช่ไหมคะ
รอแล้วครับรอแล้วเดี๋ยวนี้ชงเก่งเดี๋ยวนี้ชงเก่งนะ
ค่ะนี่เลยนะคะ
เอ๊ะร้อนทำไมอ่ะนี่เขาก็เปิดแอร์นะ
อ๋อสงสัยคุณฮอตเกินผมร้อนเอานะ
เออ
เดี๋ยวใจเย็น
ค่ะ อ่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
และตอนนี้นะคะซีรีส์เดินทางมาถึง EP 13 พุธนี้ก็จะเป็น EP 14 แล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ฟินเลยนะคะเพราะว่า น้องพีมจะพาแฟนไปเจอคุณพ่อคุณแม่ที่เชียงใหม่ เป็นยังไงกันบ้างคะคือเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็
ครับ
ไม่มีอะไรอะครับก็แค่พาแฟนไปเจอพ่อแม่ครับ
เออ
โอ้โห
จริงจังใช่ไหมจริงจัง
ไม่ก็แค่ตัวพีมก็แค่รู้สึกว่าไม่ได้กลับบ้านนานแล้วอยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆ
ใช่
เออ
ก็เลยไหนๆไปจะต้องกลับบ้านอยู่แล้วแล้วอยากไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่แล้วก็พากลับบ้านไปเลย
เปิดตัวแบบจริงจังไปเลยใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ได้เปิดตัวแค่ไปเที่ยวกันเฉ
เอ
เออแค่ไปเฉยๆ
ย
อแค่ไปเที่ยวเฉยๆนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับใช่
ๆครับผม
ค่ะแล้วภูมิล่ะคะไปเจอพ่อแม่แฟนอาการเป็นยังไงคะเกรงไหมคะ
ครับผม โอ้โหมันก็ต้องทำตัวไม่ถูกเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับผมเป็นปกติครับผมสมมติแบบว่าคือเราแทบไม่เคยเจอพ่อแม่เขาเลยเนี่ยไปเจอครั้งแรกมันก็ต้องมีความแบบสุขุมมีความแบบเก่งๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เราได้มีละลายพฤติกรรมครับผม
ค่ะ
ครับผม
และอยากจะขอหนึ่งประโยคให้กับ EP 14 นี้หน่อยได้ไหมคะเริ่มจากคุณปอนก่อนก็ได้ค่ะ
หวานเจี๊ยบฮะ
โอ้โห
ผมบอกแล้วว่า EP ที่ผ่านมาหวานอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะหวานขึ้นไปเรื่อยๆถึงตอนจบเลยครับผม
หวานเจี๊ยบนะคะและคุณภูวินเลยคะหนึ่งประโยคสำหรับ
นะฮะ
EP 14 ที่จะถึง ค่ะ
สายตาของผมมันว่างเปล่าเหลือเกินผม
โอเคฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็เดี๋ยวเราไปเชียงใหม่ไงเออ
เอา 14คือเชียงใหม่แล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเผื่อ spoil นะ
อ่ะก็อะไร
เดี๋ยวผมขอโทษครับผม
แป๊บนึง อ่ะ หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำกับหวานเจี๊ยบนะคะ
ใช่ช่ำแบบช่ำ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 เลย
มีเสียงกรี๊ดจากด้านบนด้วยนะคะ อ่ะและถ้าเราสองคนมี character ตัวละครไหนที่อยากลองเล่นบ้างไหมคะ หรืออะไรที่อยากจะลองรับกับบทบาทนี้คะ
ครับเอาใครก่อนคุณก่อนหรือผมก่อนดี
เป็นคุณปอนก่อน
คุณก่อนเลยครับ
คุณ
ด้วยค่ะ
เพราะว่า
ก่อนแล้ว ผมอยากเล่นเป็น bad boy ครับผมแบบ feel แบบ bad boy มากๆอะไรเงี้ย ครับ
bad boy แบบมากๆเลยนะ
ใช่ครับอยากลองดูไงคือที่ผ่านมาเราเล่นแบบอย่างปลาบนฟ้าก็อาจจะเล่นเป็นแบบว่าแบบ
ละมุนละมุน
นักศึกษาละมุนละมุนแล้วอะไรเงี้ยเพื่อนนายก็แบบดราม่าแล้วเราอยากลองเป็นแบบว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
bad boy มากๆบ้างอะไรเงี้ย
ว้าวรอติดตามเลยนะคะ แล้วคุณภูวินเลยคะ
ใช่
บทบาทไหนที่อยากจะลองรับบ้างคะ
ผมรู้สึกว่าแบบตลอดที่ผมเคยเล่นมา ผมโดนจีบตลอดเลยผมเลยรู้สึกว่าผมอยากลองจีบคนอื่นบ้างครับผม
โดนจีบตลอดอยากเป็นคนไปจีบเขาบ้าง
ใช่อยากมีบทบาทที่ได้จีบคนอื่นบ้างครับผม
ฟินกันเลยนะคะอ่ะและนอกเหนือจากงานแสดงนะคะ มีงานในวงการแล้วทั้งสองท่านอยากจะทำงานอะไรอีกไหมคะที่อยากจะทำนอกจากงานในวงการ
ครับผมถ้านอกจากงานในวงการเนี่ยผมอยากลองเปิดร้านอาหารครับ คือ
แสดงว่าเป็นคนชอบทำอาหาร
โอ้ ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วผมมาเป็นคนทำอาหารไม่ค่อยเป็นแต่เราเคยมีโอกาสได้ไปเหมือนกับถ่ายรายการที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วทำอาหารเลยแบบว่าอยากลองเปิดร้านอาหารดูแบบเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
feel แบบ healthy หน่อยๆอะไรเงี้ยครับผมใช่
อื มค่ะ
ยิ่งช่วงนี้แบบว่าอินแบบดูแลสุขภาพก็อยากลองเปิดร้านแบบ healthy อะไรเงี้ย
ร้านต้องแน่นแน่นอนใช่ไหมคะ ค่ะแล้วคุณภูวินล่ะคะ
ครับผม โหถ้านอกวงการเหรอ นอกวงการยากมากเลยครับผมแต่ว่าเอาเป็นอาชีพที่ตอนแรกคิดจะทำก่อนที่จะมาอยู่ในวงการแล้วกันก็คือ
ค่ะ
ตอนแรกอยากทำงานเป็น financial analyst ครับผม
อื
ใช่ทำงานด้านการเงินหรือทำงาน
ม
consulting ครับ
โอ้โห
ใช่
แสดงว่าเป็นคนละเอียดเป็นคนถี่ถ้วน
ครับผม ครับครับ
ค่ะเห็นคุณปอนเพิ่งไปตัดผมมาใหม่นะคะแล้วก็เจาะหูมาด้วย
ครับผม ครับ
เอออันนี้อยากรู้ยังไม่ได้คุยกันเลยทำไมอยู่ๆไปเจาะหู
นะ
คือเรื่องมีอยู่ว่าผมมาคิดมานานแล้วว่าเนี่ยแต่ถ้าเกิด VR จบเนี่ยผมจะทั้งตัดผมทั้งเจาะหูเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วบวกกับตอนนั้นอะคุณไปเที่ยวด้วยแล้วผมว่างไง
อ่า
เออคุณไปเที่ยวผมว่างใช่ผมก็เลยคิดในใจว่าเออมันไม่มีอะไรทำไว้เราหาอะไรแบบทำเล่นๆดูก็เจาะหูเลย
อ่
นี่เลยนะคะ
ครับผม
า
นี่คือที่มาของการเจาะหูนะคะแฟนๆชอบไหมคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะแต่ถ้าให้ลองเปรียบเที ยบให้อีกฝ่ายเป็นอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง จะเปรียบเทียบให้อีกฝ่ายเป็นอะไรคะเริ่มจากคุณปอนก่อนก็ได้ค่ะ
โห
แบบให้ปูนเป็นอะไรใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ มีคนกระซิบมาว่าแมว
ครับ เป็นอะไรดีนะ
<laughs> ด้านข้างมีกระซิบมาว่า
โอ้โห คุณอยากเป็นอะไรครับคุณอยากเป็นอะไร
คุณอยากให้ผมเป็นอะไรผมเป็นได้หมดเลย
จริงๆแล้ว อะไรนะ
เป็นของผม
เป็นอะไรเป็นของผมเหรออะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นแมวก็ได้ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วไม่คือ ผมเคยเห็นแมวคุณแล้ว
ครับผม
ฮานะคุณเอามาให้ผมเล่นผมรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีเขาบอกว่าแมวน่ารักเหมือนเจ้าของอะไรเงี้ยผมก็เลยนะ
ครับ ครับ
เป็นไงครับเป็นไง
และ
คมไหมคมไหม
ผมอยู่ผมอยู่
คมไหมฮะ คิดตั้งนานเมื่อกี้นี่คืออ้ำอึ่งนี่คือคิดอยู่นะ
ค่ะและคุณภูวินล่ะคะอยากจะให้คุณปอนเป็นอะไรคะ
ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนหมาโกลเด้นที่สุดครับ
น่ารักอบอุ่น
ตัว ตัวใหญ่แต่ว่าขี้เล่นครับผม
แต่ว่า พี่เล่นอ๋อโอเค
ตัวใหญ่ขี้เล่นนะคะน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ครับ
และตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันเกิดคุณภูวินแล้วคุณปอนได้เตรียมของขวัญหรือว่าได้เล็งๆอะไรเซอร์ไพรส์คุณภูวินไว้หรือเปล่าคะ
เล็งแล้วผมถามเขานานแล้วด้วยว่าอยากได้อะไรสรุปคุณอยากได้อะไรครับคุณพร้อมจะพูดออกสื่อให้ทุกคนได้รู้เลยไหม คุณบอกผมตอนนั้นคุณอยากได้คุณถึงเวลาแล้วล่ะเพื่อให้ทุกคนไป
อ๋อคือนี่คือจะให้พูดเลยเหรอ
เอาพูดเลยก็ได้ไม่ติดนะครับ
อ๋อ ก็ อืม
หรือยังไง
เดี๋ยวรอเป็นเซอร์ไพรส์ทีเดียวแล้วกันให้คน
อ๋อเป็นเซอร์ไพรส์ทีเดียว
ให้ไม่ให้คนอื่นเขาเซอร์ไพรส์ไงเรารู้กันแล้ว
ได้ค่ะให้คนอื่น
ครับ
ใช่เดี๋ยวให้คนอื่นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
ลุ้นตามไปด้วย ได้ค่ะอ่ะและตอนนี้คุณภูวินนะคะได้ข่าวว่าจะครบรอบ 21 ปีแล้วลงทุนซื้อของขวัญเป็นตัวเองหนักมากอยากให้
ครับผม
spoil หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นอะไร
โห คือบ้านเลยเหรอ ซื้อให้ผมเลยได้ไหมครับ บ้านของเล่น ไม่ ก็ไม่เชิงเป็นอะครับผมแต่ว่าก็กะจะทำแบบห้องนอนใหม่
อื
อ่า
ม
เป็นห้องนอนในเขาเรียกว่าอะไรในอุดมคติละกัน
ห้องนอนในฝันเลยใช่ไหมคะ
ห้องนอนในฝันใช่ซึ่ง
ค่ะ
ก็น่าจะใช้งบเยอะอยู่เพราะว่าอยากทำให้มันเป็นกึ่งสตูดิโอดนตรีด้วยครับผม
โอ้โห ก็คือแบบว่าเป็นทั้งห้องนอนแล้วก็เป็นสตูดิโอด้วย
ใช่ ใช่นิดๆหน่อย
ต้องเป็นห้องนอนที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะอ่ะและถ้าอีกหนึ่งข้อค่ะถ้าขอพรให้อีกฝ่ายหนึ่งข้ออยากจะขอพรให้อีกฝ่ายอย่างไรบ้างคะเริ่มจากเอาครั้งนี้เริ่มจากคุณภูวินก่อนบ้างแล้วกันนะคะเชิญค่ะ
ๆครับผม โหขอพรให้อีกฝ่ายเนาะ ก็
ยังไงฮะ
จริง
รู้เวลาพูดมันจะเขินๆหน่อยวะ
มันใช่คำถามพวกนี้มันจะเขินๆแต่ก็ขอให้โชคดีในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทำ
ค่ะ
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกัน
ครับผม ครับผมโอเค
หลายข้อเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณปอนนะคะขอพรให้กับคุณภูวินค่ะ
ครับผมก็อยากจะขอให้คุณนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันเพราะว่าผมเห็นว่าช่วงนี้คุณทำงานค่อนข้างเยอะแล้วก็วิ่งกองค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม
ค่ะและถ้าขอพรให้กับแฟนๆในที่นี้ค่ะคุณปอนแล้วก็คุณภูวินจะขอพรอะไรให้กับแฟนๆคะ
จริงๆแล้ว
อะไรนะขอให้ถูกหวยนะครับหนึ่งเลยขอให้ถูกหวย
หวยเพิ่งออกไปนะคะ
ขอให้ จริงๆแล้วอยากขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิตแล้วก็
ครับผม
อยากจะขอให้ ถ้ามีโอกาสก็มาเจอพวกเราบ้างแล้วก็
ครับผม
balance ชีวิตตัวเองให้มีความสุขที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผม
ค่ะเป็นพรที่จะ
จริงๆแล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนถ้าเป็นไปได้ก็อยู่กับพวกเราไปนานๆหน่อยนะครับผม
โอ้ แฟนคลับแฟนๆรับพรไหมคะ
คือเอาจริงๆพวกเราสองคนแบบดีใจมากนะที่แบบวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นอีเวนต์เปิดของเราสองคนแล้วก็มีทุกคนมาให้กำลังใจเยอะมากๆผมก็ดีใจมากๆเลยครับผม แล้วก็ขอให้กดบัตรได้ด้วยนะครับ
ใช่ขอ
โอ้โห ขอให้กดบัตรได้
เนี่ยมีใครจะไปเจอกันเดือนสิงหาไหม We Are Forever ไหม
เชื่อว่า 99% ในที่นี้เลยนะคะที่ยังไม่ได้ยกมือก็คือถือโทรศัพท์มือถืออยู่ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็น moment ที่ดีวันนี้นะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กไปที่อะไรนะคะ Head and Shoulder 2 in 1 X ปอนภูวินดูน่ารักมากเลยข้างบนนะคะเดี๋ยวให้คุณปอนแล้วก็คุณภูวินทักทายแฟนคลับข้างหลังกันได้ไหมคะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนขอเสียงชั้นสองหน่อยได้ไหม โอ้โหชั้นสองชั้นสามเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะชั้นล่างอย่ายอมนะคะขอเสียงชั้นล่างหน่อยค่ะ ขอเสียงชั้นสองหน่อยค่ะ เอาเลยค่ะและเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Lucky Fan นะคะจาก Head and Shoulder 2 in 1 นะคะ ผู้โชคดี Lucky Fan ทั้ง 10 ท่านพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญนะคะผู้โชคดี Lucky Fan ทั้ง 10 ท่านนะคะถ่ายภาพโพลารอยด์ร่วมกับคุณปอนและคุณภูวินนะคะ เป็นท่านแรกค่ะ Number one เรียนเชิญเลยค่ะ ทุกท่านจะได้3โพสต์นะคะเอาโพสต์แรกค่ะ นี่เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ และ Lucky Fan ท่านที่2นะคะ หลังจากจบกิจกรรมนะคะสามารถไปรับรูปโพลารอยด์ได้นะคะที่บูธของ Head and Shoulder นะคะ สำหรับ Lucky Fan ท่านนี้มีภาพ reference มาด้วยนี่ ขยับมาด้านหน้านิดนึงนะคะ โอ้โห ฟินมาก ภาพนี้ฟินมากแล้วก็เป็นภาพที่ทุกคนจะต้องเก็บความประทับใจ ดิฉันละลายแล้ว และ Lucky Fan ท่านที่4ค่ะ Number 4 ค่ะ ขอบพระคุณค่ะเรียนเชิญ Lucky Fan ท่านที่4ด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาบอกว่ามีท่าขย้ำโอ้โห โมเมนต์สุดน่ารักนี้นะคะ จะถูก ขอบพระคุณมากค่ะและ Lucky Fan ท่านที่6ค่ะ แต่ละท่านจะมีแบบว่าภาพตัวอย่าง reference มานะคะโอ้โห ด้านล่างนะคะตาร้อนแล้ว ขอบพระคุณมากค่ะ พร้อมนะคะ โอ้โห ฟินแทนนะคะ ฟินแทนคนตาร้อนนะคะ Lucky Fan ท่านต่อไปเรียนเชิญค่ะ Lucky Fan ท่านนี้จะเป็นท่านที่7นะคะไอ้ท่านที่8นะคะท่านที่8พร้อมนะคะยิ้มค่ะ ขอบพระคุณค่ะ Lucky Fan ท่านที่9ค่ะ Lucky Fan ท่านที่9เรียนเชิญเลยค่ะ Lucky Fan ท่านที่9นะคะ มี reference มาให้ดูด้วยนะคะ และทุกท่านที่เป็น Lucky Fan นะคะโอ้โห นี่เลยนะคะอันนี้เป็น แฟนคลับนะค ที่ เจอกับคุณปอและคุณภูวินนะคะคุณภูวินไปด้วยดีใจไหมคะ และแฟนๆท่านอื่นค่ะ วันนี้นะคะอย่าลืมค่ะใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ ติดตามกิจกรรมดีๆของ Head and Shoulder 2 in 1 ได้เลยค่ะ และตอนนี้อยากจะให้นะคะ คุณปอแล้วก็คุณภูวินนะคะ ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ ที่มาในวันนี้ และส่งกำลังใจจากทางบ้านมาด้วยเรียนเชิญค่ะ
ครับผม ทุกคน พร้อมไหมอีก2วัน ไหนขอเสียงคนพร้อม VR EP 14หน่อย
ตื่นเต้นนะครับผมตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่มาในวันนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันงานหน้านะครับ
ครับผมขอฝาก VR คือเรารักกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เดินผ่านหรือว่าอาจจะเพิ่งเคยเจอกันนะครับผม
ใช่เป็น
ขอฝากซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันนะครับผมออนทุกวันพุธนะครับทางช่อง GMM 25 นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็สามารถดูออนไลน์ได้ทาง
ครับผม
iQIYI นะครับผม
ใช่ครับเวลา 3 ทุ่มครึ่ง
ค่ะตอนนี้เป็นซีรีส์ที่แบบทุกคนติดตามกันมากจริงไหมคะ
ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าเดือนนี้เดือนหน้ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์มากันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเราสองคน
ใช่ครับ ใช่ครับผมไว้รอติดตามกันนะครับ
ค่ะตอนนี้รอติดตามกันเลยสำหรับวันพุธที่จะมาถึงนี้อีกแค่ 2 วันเองนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณปอแล้วก็คุณภูวินด้วยค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณชวนากรศิริรัตน์นะคะตำแหน่ง P&G Key Account Manager ค่ะ ขึ้นถ่ายรูปนะคะ ร่วมกับคุณปอแล้วก็คุณภูวินนะคะ และลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณปาริชัดเพชรน้อยนะคะ Buyer Manager ค่ะ บริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ค่ะ ขอเป็นท่า กดไลค์ได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขออีกหนึ่งช็อตนะคะ ขออีกหนึ่งช็อตค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยค่ะ และ ท้ายที่สุดนี้นะคะ มีแฟนๆแอบกระซิบมาว่า อยากให้คุณปอนแล้วก็คุณภูวินโพสท่าเท่ๆให้แฟนๆได้เก็บภาพความประทับใจนี้ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ และอีกหนึ่งท่าค่ะ ด้านข้างนี้ด้วยนะคะ ฟินกันไหมคะแฟนๆ และตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพวีฟี่เก็บภาพความทรงจำนี้นะคะ กับคุณปอนและก็คุณภูวินรวมไปถึงแฟนๆทุกท่านด้วยค่ะ ทุกคนเตรียมท่าเลยนะ ท่าแรกชูแขนขึ้นให้สุดเป็น mini heart ยื่นแขนขึ้นให้สุดเป็น mini heart นะคะ พร้อมนะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ นับ1 2 3แล้วยิ้มดังๆพร้อมกันนะคะ ยิ้มดังๆยิ้มกว้างๆพร้อมกันนะคะ1 2 3และอย่าลืมนะคะ เส้นผมสุขภาพดีหนังศีรษะสุขภาพดี แชมพูขจัดเซ็นชื่อนะคะเซ็นลายเซ็นนะคะที่รูปโพลารอยด์ของทั้งผู้โชคดีกับ lucky fan ทั้ง 10 ท่านด้วยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆขอบคุณคุณปอและคุณ